ส่วนข่าวในวงการสงฆ์ก็มีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะไม่ใช่เฉพาะพระจริงๆที่มีการประพฤติปฏิบัติตนไม่เหมาะสมพระปลอมก็มีเป็นข่าวออกมาเช่นเดียวกันนะคะรวมไปถึงการทำเพจปลอมอ้างเป็นพระมาขอเรี่ยไรทำบุญอันนี้แน่นอนนะคะทำให้วงการสงฆ์จริงๆพระจริงๆก็เดือดร้อนค่ะทางกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมวุฒิสภาก็มีการลงนามความร่วมมือกับสภาทนายความแห่งประเทศไทยนะคะช่วยเหลือและให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายแก่พระภิกษุและผู้นำทางศาสนาค่ะเพื่อเป็นการปกป้องคุ้มครองทุกศาสนาที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ โดยนายมหรรณพเดชวิพิทักษ์ขออภัยค่ะนายมหรรณพเดชวิทักษ์ประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรมศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภาเป็นสักขีพยานพิธีลงนามความร่วมมือหรือว่า MOU ช่วยเหลือและให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายกับพระภิกษุสงฆ์ผู้นำทางศาสนาที่ทางราชการให้การรับรองระหว่างนายอินทพรจันเฮียมผู้รองผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติสภาทนายความแห่งประเทศไทยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยมีผู้นำและตัวแทนศาสนาต่างๆมาร่วมด้วยค่ะขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหถาวรรองประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาบอกว่าที่ผ่านมามักมีข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์และพระพุทธศาสนาถูกเอาเปรียบรวมทั้งหลอกลวงให้กระทำความผิดจนได้รับโทษต้องสละสมณเพศพระพุทธศาสนาจึงสูญเสียบุคลากรและกระทบต่อจิตใจพุทธศาสนิกชนคณะกรรมาธิการจึงเห็นปัญหาและสรุปสาเหตุสำคัญและพบว่าเกิดจากพระภิกษุสงฆ์ขาดความรู้ทางกฎหมายและความเข้าใจทางโลกขาดช่องทางการสื่อสารไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทันเหตุการณ์จึงประสานไปยังสภาทนายความเพื่อให้เป็นเจ้าภาพหลักให้คำปรึกษาพระสงฆ์และผู้นำทางศาสนาอื่นๆโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายจะได้ช่วยเหลือกรณีเกิดปัญหาได้อย่างเต็มที่